เปิดไปเลยนะครับ ก็จะเป็นท่าทางประมาณนี้ เพจซุปเปอร์ไก่ช็อปขาย ไอ ดี เกม รหัส Free Fire ราคาถูก เริ่มต้นเพียงหลักร้อยบาทเท่านั้น รับซื้อ ไอ ดี Free Fire รับไม่อั้นรับทุกแบบพร้อมจบนะฮะ เพจซุปเปอร์ไก่ช็อปสาขาสอง รับฝาก ไอ ดี ขายค่าฝากเพียง ยี่สิบ บาทเท่านั้นนะฮะ เพจจริงผู้ติดตาม เก้าหมื่น กว่าคน เพจจริงไม่โกงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีกิจกรรมแจก ไอ ดี ทุกสัปดาห์นะครับ ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลย สวัสดีวัยรุ่นเมกาทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมอีกแล้วนะฮะ TbomCH นะครับรีบเกม Free Fire Free Fire ก็อัปเดตกิจกรรมใหม่นะครับ ค่อนข้างเยอะเลยใช่ไหมครับ ก็ ตรงปกแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับอืมรับท่าทางฟรีนะครับสำหรับเซิร์ฟอื่นหรือว่าเซิร์ฟนอกเนาะก่อนที่เราจะไปดูเซิร์ฟอื่นหรือว่ารับของฟรีนะครับ ก็วันนี้นะครับอัปเดตเข้ามานะครับ ก็จะเป็นร้านค้านะครับลดราคานะครับอืมลดราคาเลยนะครับ ทุกคนนะตรงใหม่นะครับ ก็จะมีชุดนะครับหลักๆเลยนะครับสามชุดหลักเนาะแล้วก็จะเป็นทางด้านคาตานะนะครับคาตานะยังไม่อัพเข้ามานะครับ น่าจะประมาณสักสิบโมงนะครับ เดี๋ยวอัพเข้ามานะครับเออประมาณสักสิบโมงนะครับ ใครยังจะซื้อคาตานะนะครับคาตานะเนี่ยจะเป็นอยู่สองสีนะครับ มันจะเป็นตัวนี้นะครับพี่บอมให้ดูนะครับ จะเป็นตัวสีชมพูแล้วก็ตัวสีเหลืองปะนะครับจำไม่ผิดนะครับอ่านะฮะเป็นคาตานะคาตานะนี่ อืมสีเหลืองนะครับ อันดับแรกนี่ไอตัวนี้นะครับอ่าน่าจะเป็นตัวนี้นะครับผมเอามาแบบว่าขายเนาะแล้วก็สีชมพู อืมไม่แน่ใจว่าเป็นตัวนี้หรือเปล่าหรือว่าจะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ ทุกคนนะครับเป็นตัวหัวใจอะครับ ทุกคนผมมีนะแต่แบบหาไม่เจอ ตอนแรกผมมีนะครับ ทุกคนหรือว่าไม่มีนะครับ มันจะเป็นตัวหัวใจอะครับ ทุกคนตัวหัวใจเลยนะครับอ่า ไม่น่ามีหรอครับอุ้ยเกินไปเปล่าเฮ้ยนี่ไม่มีจริงเหรอเนี่ยครับเนี่ยทุกคนนะครับ ปกติสะสมหมดนะครับอ้าวไม่มีเฉยนะครับอ่ะมันจะเป็นตัวสีชมพูนะครับ ทุกคนนะครับ ตัวสีชมพูเลยนะครับ เออนะครับหายไปไหนไม่รู้นะครับ ไม่มีจริงนะครับ หรือว่าผมหาไม่เจอ นะครับ น่าจะไม่มีแหละนะครับยี่สิบเล่มหายไปไหนไม่รู้นะครับ ก็มีสีเหลืองแล้วก็สีชมพูที่มันเป็นหัวใจครับ ทุกคนนะครับ เออนะครับ แล้วก็ อ่ามีตู้เกมเข้ามาใหม่ใช่ไหมที่พี่บอมอัปเดตเมื่อวานนะแต่พี่บอมยังไม่ได้สุ่มใช่ไหมครับอ่ะเดี๋ยวสุ่มให้ทุกคนดูเนาะอ่ะสุ่มไปครับ เผื่อได้ของฟรีอะไรบ้างนะครับเผื่อได้ของฟรีชาวบ้าน อ้าวได้ปืนเลยเหรอครับเฮ้ย ง่ายๆเกินไปหรือเปล่าทุกคนนะครับอ่ะอีกสักหนึ่งอีกสักสี่สิบเก้าครั้งนะครับ ชุดมาเลยเปล่า ชุด โอ้โหชุดจริงด้วยล่ะเออ แดงอือเลยนะครับแปดสิบเก้าครับ เยอะปั๊บชุดมาเลยเปล่า โอ้ยไม่มาครับอันแรกได้ปืนเลยนะครับโคตรคุ้มเลยแล้วได้ปืนอะ วับ โอ้โหไม่ออกแล้วทุกคน ไปอีกวาบหนึ่งครับ วาบ ไม่ออกเลยครับกางเกงมาแทน ไปอีกครับ วาบไม่ออกเหมือนกันครับอยากได้ชุดก่อนอ่ะได้ชุดน่าจะน่ารักกว่านะครับชุดมา โอ้โหเอ๊กางเกงครับผมนะฮะแล้วก็ไอของเนี่ยมาแลกใช่ไหมอ๋ออันนี้ส่งไปก่อนแล้วกันครับ ส่งไปแต่งตัวนะครับแล้วก็ของทั้งหมดเนี่ยมาแลกได้สี่สิบห้าแล้วตอนนี้ โหต้องร้อยห้าสิบเลยนะเนี่ยแพงอยู่นะ โอเคครับไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะ แปดสิบเก้าครับ โอเค ขออีกสักอันหนึ่งได้ไหมขอแบบแลกอันเดียวพออะไรเงี้ยชุดมาบ้างได้ปะ เออนะครับชุดมาปะ ชุดปุ๊บ โอ้โหไม่มาครับ นี่หมดไปเกือบ หนึ่งพัน แล้วนะครับไปครับ ชุดมาโอ้โหไม่มาครับ ดวงไม่มีชุดมาไอ้วอลก็ได้ โอเค ไปครับห้าครั้งอยู่ปั๊บ ออก โอ้โหได้ซ้ำนะครับได้ปืนซ้ำด้วยทุกคนเกินไปเปล่า ชุดมา ฟับไม่ออกเลยครับทุกคน ร้อยยี่สิบห้าชุดมา ผมเป็นอะไรกับปืนไม่รู้ผมได้ปืนง่ายมากเลยนะครับทุกคน ชุดมา ครับ โอ้โห อันนี้คือได้ชุดแล้วแหละ ชุดมา ซึบเออเนี่ยคือได้ชุดละแต่เราต้องย่อยทั้งหมดใช่ไหมครับอ่ะ ปุ๊บ ย่อยนะครับ ปั๊บ ย่อยสำเร็จนะฮะ แล้วเราก็ร้อยห้าสิบเนี่ยมาแลกนะครับแลกชุดนี่ วับนะครับประมาณนี้นะครับอันนี้ร้อยยี่สิบเลยเหรอเฮ้ยไอวอลแพงจัดนะครับอ่ะ อีกร้อยยี่สิบครับ ไม่รู้ว่าจะได้ก่อนหรือได้หลังนะครับไปครับ โอเค ไปอีกครับ ครับ โอ้โห ร้อยยี่สิบเลยนะเนี่ย <coughs> หมดจะสามพันเพชรแล้วทุกคน ไม่ออกเลยเหรอครับเนี่ยเกินไปเป้าเกมไปครับ ไม่มาเออมันต้องอย่างนี้นะครับมันไม่มามันจะเกินไปนะครับ สองพัน เพชรพอดีนะครับ อันนี้ก็ส่งไปแต่งตัวทั้งหมดเลยแล้วกันนะครับ ส่งไปแต่งตัวครับ ภาพนะครับประมาณนี้นะครับประมาณ สองพัน เพชรพอดีเมื่อกี้ผมมี สี่หมื่น นะครับเออ สองพัน เพชรเด็ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ประมาณพันพันกว่านะครับ สองพัน นะตีไปนะครับ ก็จะเป็นชุดใหม่เนาะเออเดี๋ยวแต่งให้ดูครับ ชุดใหม่ชุดใหม่นะฮะชุดใหม่ชุดใหม่แต่งตัวอะไรดีแต่งตัวนี้แหละนะ ชุดใหม่นะครับอื่นๆนะครับแล้วก็ชุดเนาะเปิดเลยนะครับ ปั๊มสวมใส่นะครับ แล้วก็จะเป็นโอ้โหกล่องได้เยอะเหมือนกันนะครับค่อยเปิดทีเดียวเนาะ นี่ชุดใหม่นะครับแล้วก็จะเป็น ทางด้านอาวุธนะครับเป็น Woodpecker Woodpecker ที่ผมยังไม่มี skin ปืนนะเออพอดีเลยนะครับ อ่าใส่ไปเลยครับ แล้วก็จะเป็นทางด้าน ice wall นะครับอ่าสวยๆกันเลยนะครับ สวมใส่ไปครับ อืม ทั้งสามอย่างเนี่ยได้มา สองพัน ประมาณพันพันนิดๆนะครับมาเดี๋ยวเราไปดู อ่ากล่องฟรีหรือว่าท่าทางฟรีกันดีกว่านะครับเดี๋ยวเราเสียเวลากันมาเยอะแล้วนะครับมา โอเคนี่นะครับก็จะเป็นที่เป็นกล่องรับท่าทางนะครับกดรับไปเลยแล้วก็เปิดไปเลยนะครับก็จะเป็นท่าทางประมาณนี้นะครับมีท่าทางหัวเราะ ไหว้นะครับเอ้ยไม่มีไหว้ดิเออนะครับจะมีแบบว่าเต้นนะครับงุมงำนะครับเออประมาณนี้นะครับหัวเราะนะเอาหัวละก้ากักแล้วกันแล้วก็เขย่าเขย่าอะไรนี่นะครับแล้วก็เลือกได้เลยนะครับว่าจะเอาท่าทางอะไรนะครับเราดูก่อนก็ได้ นี่ นี่บ๊ายบายนะครับนี่ประมาณนี้นะครับนี่เออเอาท่าทางไก่หัวเราะแล้วกันนะครับสวมใส่เลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับเห็นไหมเราก็ได้นี่ท่าทางฟรีนะครับเห็นเปล่าเออเป็นยังไงทุกคนเป็นไงมารับกันด้วยนะครับเนาะเซิร์ฟนอกเซิร์ฟนอกนะครับประมาณนี้เลยนะครับบ๊ายบายครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับบ๊ายบาย